ป๊าป๊าหนูขอถ่ายป๊าป๊านิดนึง แล้วป๊าป๊าพูดนะ อ่ะป๊าป๊าพูดนะว่าป๊าป๊าเป็นทำยังไง
แต่ว่าทำไงคือ
กับ กับ กับบ้านดินนี้ จะ สร้าง บ้านหลังไหนเสร็จก่อน
อืม
แล้วบ้านหลังไหนอยู่
อืม
ตัวแล้วแล้วเราอยู่กับ
อืม
ที่นี่
อ่าโอเค อ่าเอาละครับตอนนี้เราก็ได้สร้างบ้านดินของเราอยู่เนี่ยแต่ว่าบ้านดินที่เราสร้างเนี่ยเราสร้างได้หนึ่งห้องอยู่นะตอนนี้ก็จะมีห้องนอนห้องน้ำนะครับส่วนห้องตรงกลางแล้วก็ห้องของโบชาอีกสองห้องเนี่ยเรากำลังสร้างอยู่นะ
แล้วก็ แล้วอีกห้อง
อืม
แล้วอีกห้องหนึ่งที่เปิดกว้างมากให้เขาได้เรียนรู้
ครับ
ก็คือแต่ต้องมีบริเวณเรียนรู้นะก็คือ
อืม
บริเวณทางสวนที่กั้นรั้วไว้รอบค่ะ
ครับ
เป็นสี่เหลี่ยม
อ่า
อย่างนั้นเลยค่ะ
โอเคซึ่งอากาศในหน้านี้ในหน้าหนาวเนี่ยที่จะมีความแห้งแล้วก็มีลมพัดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะเหมาะกับการปั้นก้อนดินมากๆเลยโบชาก้อนดินมันจะแห้งเร็ว
ใช่
นะคะ
เราตามไปดูในคลิปต่อไปค่ะ
อืม โอเคที่ช่องอะไรครับ
ที่ช่อง ทู บี bbocha และ ไปติดตามที่ช่องคุณแม่ และช่องคุณพ่อได้ด้วยนะ
โอเคบ๊ายบาย
ทู บี bbocha เด็กบ้านดินค่ะ
โอเคครับ
หนูไม่ stop หนูจะต้องสถาน ตอนนี้แล้วก็ เอ นี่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 ตอนนี้นะ เป็น นี่เป็นห้องครัว และนี่เป็นเก้าอี้ เก้าอี้สำหรับนั่งของโบชานะ อืมคือ เก้าอี้ เก้าอี้สำหรับนั่ง กินข้าวอืมนี่ นี่คือพวกมีทั้งหลาย แล้วนี่นี่นี่คนงานก่อสร้างคนงานบอกก่อสร้าง
ฟ้าเหรอ
อืมได้ ชุดดูไม่เหมาะ แต่ตัวก็เหมาะ
อืม
ใส่เสื้อมา เสื้อผ้าดูเหมาะ